ระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าแล้วพระองค์จะเป็นพระเจ้าได้ยังไงครับ
การที่พระเยซูหรือพระคัมภีร์เรียกพระเยซูว่าพระบุตรเนี่ยนะ
ครับ
ความหมายก็คือ ต้องการให้ ทุกคนรู้ว่ามีคำพยากรณ์ เอาไว้ก่อนแล้วในพระคัมภีร์เดิม นะว่าพระเจ้าจะส่งผู้หนึ่ง นะมาบังเกิด
อืม
นะแล้วพระคัมภีร์ก็บอกชัดเจนว่าพระเยซูเนี่ยคือผู้นั้น และ ในพระคัมภีร์เดิมเราเรียกว่าพระมาซีฮาหรือพระผู้ช่วยให้รอด
ครับ
นะมาเพื่อที่จะปลดปล่อย นะมนุษย์เนี่ยให้รอดพ้นจากความบาป นะ คราวนี้เนี่ยพระเยซูเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าพระบุตร เพราะพระองค์ได้ละสภาพความเป็นพระเจ้าเท่าเทียมกับพระเจ้าไม่ได้ละสภาพพระเจ้านะ ละความเท่าเทียมกับพระเจ้าหนังสือฟิลิปปีบทที่2นะ
อืม
เพื่อจะมารับ สภาพมนุษย์เข้าไป นะในพระองค์เพราะถ้าพระเจ้าอยู่ในสภาพของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าตายไม่ได้ เพราะพระเจ้าเป็นพระวิญญาณและพระเจ้าเป็นอมตะ
อืม ครับ
ดังนั้นจึงต้องมารับสภาพมนุษย์เข้าไป
เพื่อที่จะตาย
เพื่อที่จะตาย นะแต่เมื่อพระองค์มาบังเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย หลายคนก็เข้าใจผิดไปว่าพระองค์เนี่ยเป็น พวกที่เข้าใจผิดแต่แรกเลยก็เข้าใจผิดว่านางมาเรียไม่รู้ไปท้องกับใครมานะแล้วก็คลอด ลูกคนนี้ออกมาเพราะนั้นมีหลายคนเยาะเย้ยพระเยซูบอกว่าลูกไม่มีพ่อ
อืม
นะแต่ในขณะเดียวกันหลายคนก็เข้าใจไปว่าพระเยซูเป็นลูกของนายโยเซฟซึ่งเป็นช่างไม้ แต่หนังสือมัทธิวบอกว่า นางไม่ได้สมสู่หรือ โยเซฟไม่ได้สมสู่อยู่กับนางเลยจนกระทั่งหลังจากที่นางคลอดพระเยซูแล้ว
อืม
นะแล้วพระเยซูเกิดโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายความว่านางมาเรียเนี่ยตั้งครรภ์นะโดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นางไม่ได้สมสู่กับผู้ชายนางเป็นพรหมจารีแม้กระทั่งตอนที่ตั้งครรภ์เนี่ยความเป็นพรหมจารีของนางก็ยังมีอยู่เพราะนางไม่ได้สมสู่กับผู้ชายโดยมีเพศสัมพันธ์ แต่โดยฤทธิเดชมาจุติ
อืม
ของพระวิญญาณนะครับฤทธิเดชของพระวิญญาณมาจุติลงในครรภ์ของนาง
ครับ
เพราะฉะนั้นนางตั้งครรภ์ในขณะที่นางเป็นพรหมจารีอยู่
ไม่ได้นอนกับผู้ชาย
ไม่ได้นอนกับผู้ชายเลยนะนั่นแสดงให้เห็นว่าพระเยซูไม่ใช่ลูกของนายโยเซฟเพราะฉะนั้นเวลาพระคัมภีร์เรียกพระเยซูว่าเป็นพระบุตรเนี่ย
ครับ
เพื่อจะให้คนรู้ว่า พระเยซูไม่ใช่ลูกของนายโยเซฟที่เป็นช่างไม้และเป็นแต่มนุษย์คนหนึ่ง
อ๋อไม่อยากให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นลูกมนุษย์
ใช่ ใช่แต่ในขณะเดียวกันหลายคนก็เข้าใจผิดไปว่า
เออ
พระเจ้าพระบิดามีมเหสีอยู่ในสวรรค์นะ แล้วก็คลอดลูกออกมาหรือมีราชบุตรนะชื่อเยซูแล้วก็ให้ราชบุตรเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์
เออ
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ความหมายคำว่าพระบุตรไม่ใช่หมายความอย่างนั้นว่าพระเจ้ามีพระมเหสีแล้วมีราชโอรสนะเป็นพระเยซูแล้วค่อยให้พระเยซูมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่คำว่าราชบุตรนะพระบุตรนะเพียงแต่หมายความว่าพระเยซูเป็นลูกพระเจ้าพระเยซู
บางคนบอกอย่างนี้ว่าพระเยซู รับบัพติศมาแล้วค่อยได้รับ ฤทธิเดชหรือได้รับความเป็นสภาพของบุตรของพระเจ้า
ใช่หลายคนก็พูดอย่างนั้นไงแต่ว่าเราบอกแล้วไงว่าความเป็นพระบุตรของพระเจ้าเนี่ยเป็นตั้งแต่ เกิดแล้วเพราะพระองค์เกิดโดยอะไร การอัศจรรย์จากหญิงพรหมจารี
เป็นตั้งแต่ในท้องเลยใช่ไหมครับในครรภ์แล้ว
ก็ใช่ ก็พระองค์เป็นพระเจ้าที่มาจุติเกิดเป็นมนุษย์นะพระเจ้าผู้ทรงด้วยฤทธิ์อำนาจสูงสุดเนี่ยกลายมาเป็นทารกที่ช่วยตัวเองไม่ได้
อืม อืม
เพียงเพื่อจะมาไถ่บาปมนุษย์ เนี่ยแล้วต้องฝากชีวิตของตัวเองเนี่ยไว้กับนางมาเรียให้ดูแลปกป้องพระองค์แม้กระทั่ง และโยเซฟด้วยนี่เป็นเหตุทำไมเฮโรดพยายามที่จะฆ่าพระองค์ นะตั้งแต่แบบบอกนะแต่ฆ่าไม่ได้นั่นเอง
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราบอกว่าพระเยซูเป็นพระบุตรเอาแล้วพระบุตรนี่ความหมายคืออะไรสภาพของพระองค์เนี่ย มีสภาพของพระเจ้าบริบูรณ์ในหนังสือโคโลสีและฟิลิปปี นะมีสภาพของพระเจ้าในพระองค์เพราะนั้นพระองค์มีความเป็นพระเจ้า 100% และมีความเป็นมนุษย์ 100% เป็นได้ไงผมไม่รู้ แต่พระคัมภีร์บอกว่าไงสภาพพระเจ้าของพระองค์นั้นเต็มบริบูรณ์
อืม
นะ แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็มีสภาพของมนุษย์ เต็มบริบูรณ์ ส่วนใหญ่เราคิดว่าต้อง 50-50 พ่อ
ครับ
50 แม่ 50 นะ DNA ของพ่อกับของแม่ผสมกันนะคนละครึ่งแต่ไม่ใช่พระคัมภีร์บอกว่าเต็มร้อย
อืม
มีสภาพความเป็นพระเจ้าเต็มร้อยมีความ เป็น